สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ถูกรางวัลอีก 18 ใบ อ๋อม สกาวใจ เฮงไม่หยุดถูกรางวัลอีก 18 ใบ ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำวันที่ 16 กันยายน 2565 รางวัลที่ 1 รางวัลละ 6 ล้านบาท 943703 เลขหน้า 3 ตัว 2 รางวัล รางวัลละ 4,000 บาท 540971 เลขท้าย 3 ตัว 2 รางวัล รางวัลละ 4,000 บาท 432631 เลขท้าย 2 ตัว 1 รางวัล รางวัลละ 2,000 บาท 75 ล่าสุดอ๋อม สกาวใจโพสต์ภาพคู่ลูกชายน้องจอมทัพ อวดลอตเตอรี่และโทรศัพท์ใหม่ ทั้งยังเขียนแคปชั่นอีกว่า มาจริง เจ้าพ่อจอมทัพ แม่ได้ตังค่ามือถือเครื่องใหม่แล้ว งานศิลปะจอมทัพ แม่อ๋อมซื้อ 31 เลยถูกเลขท้าย 3 ตัว 631 ทั้งหมด 9 ใบ และในกองสลากพลัส 4 ใบ กับแม่ค้า 5 ใบ ตามที่แม่อ๋อมวงสีแดง 03 นั่ง MRT ไปขึ้นเงินค่ะ เลื่อนดูรูปนะ ขอแสดงความยินดีกับทุกคนที่ถูกรางวัลด้วยนะ ในส่วนของน้องกระดิ่งนั้น แม่ไม่ถูก ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ